เป็นยังไงไอ้
แฮงแฮงเลยครับอ้าย
แห้งเลยว่าดิ
รถเคยออกตัวได้หนืดแรงเลยครับเดี๋ยวนี้
ต่างจากเดิมหลายบ่ครับ
หลายแรงครับเปลี่ยนไปหลายแรงครับ
โอ้ ถ้าแม่นต่างจากเดิมเต็มร้อยนี่ให้จักเปอร์เซ็นต์ได้
ให้ร้อยเลยครับ
เหมือนคนละคัน
รอบมาไวอีหลีครับ
เหมือนคนละคันเลยว่าดิ
แม่นครับ
พบกับผมอีกแล้วนะครับสร้างฝ่ายมื้อนี้มาเจอกับ D-Max เก่ายูโร1ลูกค้ามา remap นะครับ remap สเต็ปเดี๋ยวไปถามลูกค้านะครับถอดกล้องออกไปแล้วนะครับ ออกไปดูดไฟล์แล้วขั้นตอนนี้กำลังเขียนไฟล์นะครับเขียนไฟล์ remap ขั้นตอนในการอัดนะครับ รุ่น D-Max U1 นะครับ D-Max เก่าจะได้พากล้อง ออกมาอัดไฟล์แบบนี้นะครับ ใส่กล้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมาสตาร์ทเบิ่งนะครับ ลูกค้าอยากได้รอบเดินเบา 1,000 นะครับ นี่นะครับรอบเดินเบา 1,000 RPM ก็ได้ออกมาลองรถกับลูกค้านะครับ remap อัดไฟล์ไปแล้ว เป็นยังไงไอ้
แฮงแฮงเลยครับอ้าย
แห้งเลยว่าดิ
รถเคยออกตัวได้หนืดแรงเลยครับเดี๋ยวนี้
ต่างจากเดิมหลายบ่ครับ
หลายแรงครับเปลี่ยนไปหลายแรงครับ
โอ้ ถ้าแม่นต่างจากเดิมเต็มร้อยนี่ให้จักเปอร์เซ็นต์ได้
ให้ร้อยเลยครับ
เหมือนคนละคัน
รอบมาไวอีหลีครับ
เหมือนคนละคันเลยว่าดิ
แม่นครับ
สเต็ป remap
แม่นครับ
ซิ่งในจักหน่อยครับไอ้เรามัก เปิดรอบเดินเบาพัน แรงดันมาดีนะครับแรงดัน200แรงดัน200 CRP เพิ่มยังอยู่ไว้
เพิ่มควันดำครับ
เพิ่มควันเนาะ
แม่นครับ
ควันหลายบ่ว่างั้น
หลายเติบครับ
แต่อยากได้หลายๆแม่นบ่
แม่นครับ
ถ้าหลายแฮงมันก็สิ อาจจะขี่บ่ดีเท่า พอมีควันแบบมีแต่มีพอดีนะมีบางๆ
ครับครับครับ
ถ้าท่วมเลยก็อาจจะขี่บ่ดีประมาณนี้นะ
ครับ
จะเอาแบบนั้นบ่
เอาแบบนี้ก็ได้ครับเพราะว่า
หรือจะเอาแบบนี้ลองไปใช้งานเบิ่งก่อน
ครับครับ
ถ้าอยากเพิ่มก็เข้ามาอีก
ครับ
เพิ่มได้ครับ
ครับ
แต่ว่าต่างกันคนละเรื่องเลยว่าซั่น
ต่างกันแรงครับให้ว่าเขาคนละคันครับ
อ้ายมาไกลบ่ครับนี่
มาแต่คูเมืองครับ
มันคูเมือง
แม่นครับ <chuckles>
ไอ้เราติดตามจากช่องทางไหนเนี่ยไอ้
มีเฟซ TikTok ครับ
เฟซกับ TikTok
แม่นครับ
โอเคครับผม
เพราะว่าเห็นเลื่อนผ่านคลิปใน TikTok ครับนำมาจาก TikTok นะครับ
ลองเบิ่งไอ้ลองเบิ่ง เดี๋ยวจังไดก็ให้ไอ้เราลองไปใช้งานเบิ่งนะครับ remap สเต็ปซิ่ง คันนี้มี remap เฮ็ดท้ายรางนะครับ ควันก็มีอยู่มีบ่หลายมีพองาม สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ งาน remap มาได้เรื่อยๆนะครับ ทางร้าน พร้อมบริการครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวารินนะครับ ขอบคุณครับ